ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นแกงส้ม ฝันเห็นแกงส้มแปลว่าอะไร ฝันเห็นแกงส้มแปลว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านน่ะจะมีความสุขมากขึ้น ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล มีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวทะเล ท่านจะมีความสุขมากขึ้น ช่วงนี้ท่านน่ะควรจะไปวัดทำบุญ แล้วการงานของท่านเนี่ยจะราบรื่น ท่านมีดวงที่จะได้นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วมีดวงจะได้นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ท่านจะเจริญรุ่งเรือง งานที่ท่านทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จ ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน กิจการที่ทำอยู่เนี่ยจะมีความมั่นคง จะมีคนมาจ้างงานเยอะ ช่วงนี้ท่านใช้เงินเก่ง ใช้เงินเก่ง เป็นช่วงที่ท่านน่ะใช้เงินเก่งแล้วก็ฟุ่มเฟือย เลขนำโชค ห้า ห้า สาม ห้า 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 สาม ห้า สาม ห้า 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 สาม ห้า ห้า สาม ห้า รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดสนใจกรุณาไลน์มาเท่านั้น เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ